สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเย็นๆแบบนี้นะคะที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคนพี่ยุ้ยดร Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนชเราเป็น ทู พี
ทู พี ค่ะสองพี่
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เรานำเรื่องราวที่สำคัญสำคัญมาพูดคุยกันในรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ค่ะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมอยู่นะคะที่เป็นซีรีส์ของ
สวยสุขภาพดีแบบ top top
Ketogenic Diet แต่วันนี้มาในชื่อตอน Healthy Keto ตอน Keto Low Carb ค่ะ Keto Low Carb ยังไงกันนะคะเรามาเพิ่มเติมในเรื่องของ Ketogenic Diet กันจริงๆอยากจะบอกว่าเรื่องราวของการรับประทานอาหารแบบ Ketogenic Diet เนี่ยจารุณีทำมานานพอสมควรแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ เขาเรียกคีโตแตกอะค่ะ ทำทำไปแล้วหลุด กลายเป็นอ้าวกินแป้งเข้าไปอีกแล้วกินเข้าไปอีกแล้วก็มันมันก็จะไม่มีความสำเร็จนะคะถ้าเราไม่มีความตั้งใจที่ที่ดีที่จริงนะคะแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เราอยู่ในเดือนของ ตรุษจีนนะคะดรยุ้ย
ตรุษจีนต่อแล้วก็ตามต่อด้วยวาเลนไทน์ด้วยนะ
ตรุษจีน วาเลนไทน์นะคะโอ้โหเราต้องพบแก๊งเราเราต้องมีเรื่องราวของการ
เราไม่มีแก๊งนะ
รับประทานค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาแค่ตรุษจีนเนี่ยไปเยาวราช
อ๋อใช่
ยังไงก็ต้องไปเยาวราชค่ะทีนี้จะทำยังไงเออจะดูแลตัวเองยังไงนะคะก็จริงๆถ้าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะเราอาจจะเป็นกลุ่มที่
<laughs>
ดื้ออินซูลินหรือที่เรียกว่าไวต่อแป้งคือร่างกายเราแค่เดินผ่านเฉยๆผ่านแป้งผ่านตู้อ้วนแล้วค่ะคือ
ใช่ อินซูลินกระโดดออกมาเลย
<laughs> อย่างนั้น อ่ะอย่างนั้นทำยังไงคะคือ
คือเราอะ
ที่ไม่ให้ไวต่อแป้งเนี่ยค่ะ
การแก้ไขภาวะไวต่อแป้งเราจะต้องผสมการออกกำลังกายเข้าไปกับชีวิตเราอะค่ะ เช่นถ้าเราแบบไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะเราจะต้องจอดรถให้ไกลที่สุด แล้วเราไม่ใช้รถเข็น แล้วเราอันนี้ตามทฤษฎีก่อนนะ
อื
<laughs> ชะลอวัยเขาสอนแบบนี้
ม
จอดให้ไกลที่สุด เดินไปแล้วก็หิ้วเป็นถุงๆกลับมาเก็บที่รถ แล้วก็เดินไปไกลๆอีก แล้วก็ไปหิ้วหนักๆกลับมาไม่ใช้รถเข็น แล้วถ้ามีแบบในห้องทำงานมีถังขยะก็ให้ไปวางให้มุมไกลๆ เวลาไปไหนก็ให้ขึ้นบันได ไม่ต้องใช้ลิฟต์อย่างนี้เขาสอนแบบนี้
อืมทีนี้การกินแบบ low carb เนี่ยค่ะอยากจะถามดรค่ะว่าคือไม่ได้ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ ketogenic diet นะคะ
คือจริงๆอ่ะ ketogenic diet เนี่ยมันมีทฤษฎีของมันเลยค่ะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่เกิน สามสิบ
สองสองช้อนโต๊ะ
สามสิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวัน คราวนี้เนี่ยมันก็มีความจำเป็นอย่างเทศกาลตรุษจีนที่มันมีแบบขนมไหว้พระจันทร์นั่นนี่นู่นแบบคนบางทีเขาทำมา มันก็เลยเป็นชื่อตอน keto low carb ก็คือเราต้องกินอาหารสารอาหารกลุ่มหนึ่งไปดักเอาไว้เลย เพื่อไม่ให้แป้งอ่ะกลายเป็นน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยุ้ยก็จะเสนอสูตรสารอาหารที่ประกอบด้วยสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ค่ะ ผงมังคุดสกัด สารสกัดจากใบบัวบก กระเทียมบ่มสกัด วิตามินอีค่ะ แล้วก็แร่ธาตุที่ใช้ในการกระตุ้นการเผาน้ำตาลอีกสองชนิด ทั้งหมดอยู่ในเม็ดเดียวกันนะ คือสังกะสีกับซิลิเนียมแบบนี้
ค่ะเขาชื่อเลสซี่ค่ะ
lessy แปลว่าน้อยลงน้อยลง
เลสซี่
คือตัวเราจะ less แบบน้อยลงน้อยลง lessy ดูน่ารักไหม
สกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ค่ะอย่างที่ดรยุ้ยพูดให้ฟังเมื่อกี้นี้นะคะผงสกัดมังคุดด้วยนะคะแล้วก็ใบบัวบก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอกสารสกัดกระเทียม เขาเรียกบ่มสกัดนะคะคือแล้วก็ยังมีวิตามินอีมีแร่ธาตุ
ใช่ค่ะ ใช่
ต่างๆหลายๆตัวเลยกระตุ้นการเผาผลาญตัวนี้หลายๆคนเคยเคยแข่งกันทำเป็นคู่นะคะแล้วปรากฏว่าสวยแข่งกันเลยค่ะอันนี้ต้องบอกจริงๆนะคะเพราะว่าในสารที่มีอยู่เนี่ยคือช่วยเรื่องของสวยงามด้วย
ใช่
นะคะแล้วเพราะว่า ช่วยช่วยให้คีโตดีด้วยไม่ไวต่อแป้งมากนักแล้วตื่นมาสวยเลยต
มันเป็นัสูตรผอมสวยจริงๆแล้ว
วนี้นะคะเลสซี่พร้อมสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
อธิบายกลไกหน่อยได้ไหมคะดรยุ้ยค่ะ
กลไกที่น่าสนใจมากๆค่ะของสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยมันไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ alpha glucosidase ในลำไส้เล็ก เอนไซม์ตัวนี้หน้าที่ของมันน่ะก็คือเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วกลไกของสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยไปตรงกับกลไกของยาลดน้ำตาลในเลือดกลุ่มหนึ่งค่ะยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่มใหม่เขาเรียกว่า alpha glucosidase inhibitor เป็นยาสังเคราะห์คุณหมอที่ทำเรื่องเบาหวานจะให้คนไข้กินแล้วก็บอกว่า เออตัวนี้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะถ้าเกิดคุณเหมือนอยากจะขโมยกินของหวานน่ะให้กินตัวนี้ดักก่อนแล้วสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยมันมีกลไกเดียวกันแบบนี้พี่เปิ้ล
อืมคือกินก่อนอาหารกินก่อนอาหารเพื่อให้มันไปดูดซึมซับน้ำตาลหรือแป้งที่กำลังจะ
เพื่อเพื่อลดการดูดซึมน้ำตาลอ่าใช่
ลดการดูดซึมนะคะ ลดเป็นลดการดูดซึมเพื่อไม่ให้เข้าไปในเซลล์เราเพื่อไม่ให้เราอ้วนมันมันมันขจัดออกไปก่อนนี่ค่ะโอ้น่าทานมากนี่คุณสมบัติอื่นคืออะไรคะดรคะ
คุณสมบัติอื่นก็ส่งเสริมกันหมดเลยค่ะเพราะว่าสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยไปยับยั้งเอนไซม์อีกตัวหนึ่งชื่อ protein tyrosinase phosphatase
โอ้ชื่อแบบว่า
ตัวนี้พูดง่ายๆเลยมันไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อเลปตินในตัวเรา
เลปติน ค่ะ
ฮอร์โมนเลปตินถูกกระตุ้นเราจะรู้สึกอิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินเลสซี่ก่อนอาหารเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกินเยอะ เราก็อิ่มแล้วแล้วก็ยังมี ช่วยเรื่องของการดื้อต่ออินซูลินค่ะภาวะไวต่อแป้งที่ได้กลิ่นขนมปังก็อ้วนแล้ว มันก็ทำให้เซลล์ร่างกายเราอะไวกับอินซูลินมากขึ้น น้ำตาลจะได้ลดลงอะไรอย่างนี้
นะคะ
สารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยค่ะ
ช่วยให้ไม่ไวต่อแป้ง
ใช่
นะคะค่ะ แล้วตัวต่อไปคะ
แล้ว เมล็ดลิ้นจี่ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน แล้วก็ hyaluronic acid ใต้ผิวหนัง เมล็ดลิ้นจี่ยังมีกลไกอีกอันนึงคือลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนัง โดยไปยับยั้งเอนไซม์ชื่อ tyrosinase ค่ะทำให้มันลดเลือนฝ้ากระแล้วก็รอยด่างดำแล้วในสูตรเนี่ยสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่ใส่ไปเนี่ยช่วยในเรื่องของป้องกันการเกิดสิวและสิวอักเสบ รวมทั้งแผลเป็นของการเกิดสิว แล้วก็ยังมีเรื่องของสารสกัดไลโคปีนค่ะป้องกันผิวเสียจากแสงแดดด้วย
อืม
ยังมีอีกพี่เปิ้ล
โอ้ยไม่หมดนะคะนี่ยังเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ที่ดรยุ้ยเขาจัดเต็มมากเลยสูตรนี้
ใช่
คือยังมีสารสกัดไลโคปิน
ใช่
ซ่อมแซมและปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะและสารสกัดกระเทียมอย่างที่พูดกันไปแล้วเนี่ยต้านทานผิวไม่ให้ติดเชื้อเกิดไม่ให้เกิดสิวด้วย คือเขาช่วยหลายอย่างมากเลยกินแค่วันละสองแคปวันละสองแคปก่อนอาหารมื้อที่มีแป้งเยอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่
คือมันกำลังเทศกาลอยู่เนาะตรุษจีนด้วยวาเลนไทน์ด้วยเนี่ยเราควรจะมีตัวช่วยหน่อย
ใช่
ตัวนี้ค่ะกระปุกหนึ่งแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะสองกระปุก หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราดูหรือสอบถามกันได้นะคะหากคุณผู้ชมสนใจก็สอบถามกันมาเลย ไลน์ at Top Shopping หรือว่าตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ เดี๋ยวเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องสรรพคุณเพิ่มเติมกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip Ketogenic Diet คือการจำกัดการบริโภคสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้เหลือน้อยที่สุดประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวัน เท่ากับข้าวขาวประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ ตัวช่วยคือการรับประทานสารอาหารที่ยับยั้งการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล เช่น สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ ซึ่งมีหลากหลายกลไก ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด อีกทั้งยังกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจน และอิลาสตินใต้ผิวหนังอีกด้วย